นิสัยที่แท้จริง ไม่อวดรวย ห่อข้าวกองกลับไปกินบ้าน แฟนคลับเผยนิสัยจริงกระทิงขุนณรงค์เรียกได้ว่าเป็นพระเอกหนุ่มหล่อมากฝีมืออีกหนึ่งคนสำหรับกระทิงขุนณรงค์โดยเจ้าตัวเข้าสู่วงการจากการชักชวนของอาจารย์ ที่โรงเรียนอัสสัมชัญธนบุรี ที่รู้จักกับนักแสดง ผู้กำกับ และผู้จัดละครอย่าง พงษ์พัฒน์วชิระบรรจง และธัญญาวชิระบรรจง ที่แนะนำให้ลองมาแคสติ้งเป็นนักแสดง จนได้แสดงละครเรื่องแรก คือซีรีส์เรื่องเลือดมังกร ตอนกระทิงแรด ถ้าหากจะย้อนกลับไป ตลอดช่วงชีวิตในวงการบันเทิงของกระทิง เจ้าตัวใช้ชีวิตธรรมดาธรรมดาติดดินมาโดยตลอด เพราะเป็นเด็กต่างจังหวัดมาจากเชียงราย ไม่เคยมีโมเมนต์อวดร่ำอวดรวย ติดแบรนด์เนมให้เห็นเลย ในขณะที่เพื่อนๆดาราหรือทีมงานในกองถ่ายก็เมาว่ากระทิงเป็นคนซื่อๆ ลักษณะนิสัยคล้ายตัวละครบักโจ้ในเรื่อง ไอ้ข่อยฮักเจ้าที่เจ้าตัวแสดง และกำลังออกอากาศอยู่ในตอนนี้ กระทิงมักห่อข้าวที่กองถ่าย กลับไปกินที่บ้านด้วยเกือบทุกครั้ง ชอบคลุกอยู่กับพี่ๆช่างไฟ และตากล้องมากกว่าอยู่กับเพื่อนๆดารานักแสดง เพราะเจ้าตัวเคยให้สัมภาษณ์ว่าเป็นคนต่างจังหวัดเหมือนกัน พูดคุยกันถูกคอมากกว่า